เมื่อแสนดีอยากกินไข่ต้ม หนูแสน หนูจะกินเหรอไข่ต้มอะฮะ นั่งเฝ้าอาหารนะ <laughs> ฮะอ่ะ อะยังไงลูก เฝ้าไว้นะ เออเฝ้าไว้ <laughs> มันร้อนนะแสน <laughs> ดูจะเอาเท้าไปกด <laughs> แสนดีมันร้อนไฟจะช็อต เออ เอา เขาจะบอกว่าเอาใส่อีกไม่พอแม่เขาบอกเงี้ย เมื่อกี้เขาเท้ามาเหยียบที่ไข่ในถ้วย ดูดิ โอ้ย อ่ะรีบเฝ้านะ ทำไม กินด้วยกัน กินด้วยกันเรากินด้วยกันนี่นี่ กินด้วยกันนะ ดูนะลูกนะมันสุกยัง สุกยังวะไข่เนี่ย เวลาทำอะไรนี่ยุ่งไปทุกเรื่องเลยหนูอ่ะ เอา เมื่อแสนดีอยากกินไข่ต้ม นั่งเฝ้าเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ มันร้อน เออออกมา